ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววลัญรัตน์เตชะวงศ์วัฒนาค่ะ ชื่อเล่นชื่อหลินค่ะ อายุ 25 ปีค่ะ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น ปรักปรำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า
คนเราอยู่ถูกที่แล้วก็พร้อมและถูกเวลาพอโอกาสมาถึงเนี่ยมันจะเฉิดฉายสวยงามมากครับวันนี้ครับลินครับ
ขอบคุณน้องโตนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ไม่อยากให้ โลกนี้ มีความรัก แต่ฉัน สมัคร แบกรักไว้ ไม่หนักเลย เลอโสภา ข้าไม่นำพาเพราะกลัวว่าจะถูกสังเวยโปรดสาบสรรขอให้ชมมันน่าชัง สิ้นสวยเลย ไรค่า
ดูแล้วมีความสุขเป็นการส่งพลังงานที่ดีที่สวยงามออกมาให้พวกเราได้เห็นถึงความสวยงามความสุขที่หลินส่งออกมาชื่นชมมากครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณพี่ก้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ไปดีเถิดนา ชีวิตวิวาสุขล้ำขอให้ความรักชื่นช่ำโชคหนุนบุญนำร่มเย็น
พี่รู้สึกว่ามัน ตุ้ม เราเป็นระฆังแก้วอะใบเล็กๆบางครั้งเสียงระฆังมันไม่จำเป็นต้องเท่ากัน มันไม่จำเป็นต้องตีเต็มที่เพื่อให้มันแผด เท่ากัน
ฉันเกรงฉันก็รักเธอเข้าแล้วขอกระซิบแผ่ว รักเธอรักเขา แล้วเอ่ย มอบว่าจีชลายเปิดอกเผยไม่เคยรักใคร เท่าเธอ บ้านของ ใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราเนาะเราก็เฝ้ารักปองบ้านฉันมีนกร้อง ส่งเสียงทอง ร้องหา เรือนฉันมีรักหวานโอบชีวิตฉันไว้ ในบ้านแล้วลมใจร่าลอยลา
จากทั้งหมดที่ผ่านมาที่หลินเปิดม่านมาเจอพวกเรา เริ่มจากเสียงไพเราะ เริ่มจากความสวยงาม เริ่มจากการมีอารมณ์ร่วมของเพลง การแสดงของหลินไม่เคยติดขัดในความรู้สึกของคนดูเลย ขอให้หลินรักษาความพอดีตรงนี้ไว้แล้วที่เหลือปล่อยให้ทุกอย่างสบายๆ หนู จะไปได้ไกลมาก ขอให้โชคดีทั้งคู่ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่แหม่มครับ
พอตรง ก็กลับชื่นชม เพราะเพลินพิรมเรือนทอง